อาจารย์ณรงค์ทางชมรมก็จริงก็ ให้มาพูดว่าทัศนคติของหมอความเห็นของหมอเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันมะพร้าว
ปัจจุบันด้วยแพทย์แผนปัจจุบันด้วยครับ
แผนปัจจุบันนะกรรมนะฮะ ก็จริงมีคนถามหมอลงหมอเป็นแผนปัจจุบันหรือแผนโบราณแน่เพราะทำเรื่องสมุนไพรเรื่องน้ำมันมะพร้าว บอกว่าไม่ใช่แผนโบราณและไม่ใช่แผนปัจจุบันด้วย แต่เป็นแพทย์แผนอนาคต นะฮะ Nutrition Medicine of Future Nutrition Medicine of Future นะฮะต้องอธิบายได้ฮะ What Why How อะไรทำไมอย่างไรทุกอย่างต้องอธิบายได้เป็น scientific นะครับ แพทย์ไอ้ conventional medicine แพทย์แผนปัจจุบัน มีรายงานใครไม่เชื่อไปกดอินเทอร์เน็ต Google นะมึงอยากรู้ไปถามกู นะฮะ Google บอกเลยนะ Death by medicine ตายเนื่องจากระบบการแพทย์ปัจจุบัน ประมาณ เจ็ดแสน คนต่อปี ขณะเดียวตายเพราะว่า โรคหัวใจ หกแสน ครับ ตายโรคมะเร็ง ห้าแสน ครับ ท่านควรจะเชื่อแพทย์แผนปัจจุบัน conventional medicine ต่อไปอีกไหม นะผมว่าได้เพราะว่าผมไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบัน ผมเป็นแพทย์แผนอนาคต นะครับฮะมาวันนี้มาเป็นตัวแทนอาจารย์ณรงค์พูดอยู่เรื่อยเลยนะครับว่าหมอหลอกหมอหลอก ก็หมอความรู้เหล่านี้มาจากไหนล่ะ ก็มีอาจารย์ที่มาสอนสมัยเรียนแพทย์ปีหนึ่งสองสามนี่ฮะเป็นด็อกเตอร์ nutrition ครับ ฮะไม่ใช่หมอครับ หมอเขามาสอนวิชาคนไข้ต่างๆนี่ตอนปีสี่ปีห้าต่างๆนี่นะฮะปีหก แต่หนึ่งสองสามเป็นด็อกเตอร์ nutrition มาสอนครับงั้นต่ออาจารย์ณรงค์ต้องเปลี่ยนใหม่ตอนนี้นะไม่ใช่หมอหลอกด็อกเตอร์ nutrition ที่งี่เง่า ไม่ใช่โง่นะครับถ้าโง่ไม่เป็นด็อกเตอร์ไม่ได้ครับ นะฮะหมอนี่ไม่ได้โง่ครับนะฮะถ้าโง่แล้วมันเรียนหมอไม่ได้ครับ นะครับงี่เง่าคิดไม่เป็นครับ นะคิดไม่เป็นข้อมูลเหล่านี้เขาไม่อ่านกันความจริงที่ผมมีให้มาเนี่ยนะฮะ มันมีสามสิบหกสไลด์
เอาเลยครับอยู่นี่เลย
ไอ้ หกแผ่นสุดท้ายมั้งครับนะหกแผ่นสุดท้ายนะครับ มันมีปัญหาทุกวันนี้ปัญหาของผมคือนะฮะก็บอกคนไข้ statin เลิกกินอันตรายภรรยาก็เป็นศาสตราจารย์สี่สิบเอ็ดเลิกกินมีเพื่อนเป็นหมอคณบดีแพทย์อะไรหลายคนเลิกกินนะครับนะฮะก็เตรียมไว้ก็มีหมอหลายคนคนไข้มาหาคุณหมอทำไงดีอ่ะ จะรู้ว่าคอเลสเตอรอลสูงได้ยังไง ก็ต้องไปตรวจเลือดใครสั่งให้ตรวจหมอสั่งเขาเขาต้องดูผลนะ นะถ้าเขาสั่งให้กินยาแล้วคุณมาหาผมทำไมล่ะ นะเขาก็ด่าเอาด้วยด่าได้นะด่าจริงๆฮะ นะฮะนี่ภรรยาผมเป็นหมอนี่ก็โดนลูกศิษย์ด่าเอาด้วยฮะ ว่าเอาด้วยแดงๆ นะฮะเพราะว่าไปเขาก็ไม่กล้ากินฮะหลายคนเลิกกิน พอเลิกกินทำไงดีอ่ะ ก็ยาที่ได้มาแบกฟรีๆเนี่ยรามานี่ปีหนึ่งประมาณสัก ไม่น้อยกว่าสองร้อยล้านบาทต่อปีนะที่วันรามาแห่งเดียวฮะที่จ่ายข้าราชการหรือผู้มีเงินเนี่ยฮะ พอมันก็อยากกินสิอ้าวไม่กินแล้วหมอก็ว่าเอาอ่ะ ก็ให้บามาก็ไปเบิกยาไม่เบิกเขาก็จะรู้อีกอ่ะ แล้วไปให้คนอื่นกินเอาไปให้คนอื่นกินที่ไปเฮ้ยหมออันยาอันตรายยาพิษคนอื่นกินเนี่ยมันบาปกรรมนะเขาคนไข้เขาบอกนี่นะจะให้คนอื่นเขาก็ไม่กล้าให้ฮะ แต่บางคนก็ยังกินอยู่นะก็บอกไปแจกคนอื่นนะฮะ บางคนเอาไปแจกยาแจกเขาไม่กินฮะเพราะคนนี้หายงี่เง่าแล้วครับ นะฮะไม่ได้โง่นะครับงี่เง่าคนโง่อันนั้นสมัยก่อนๆเนี่ย ติ้งตองแอปแบลงี่เง่าซื่อบื้อเหวงเหวงเราไม่เคยได้ยินนะฮะ ชิมิชิมิก็ไม่เคยได้ยินนะครับ เดี๋ยวนี้คำนี้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้คนมันงี่เง่าเยอะฮะนะเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับเลยวันนี้เลยว่าเอาแผ่นนี้มาทั้งหมดนี่นะฮะในแผ่น หกแผ่นสุดท้ายนะครับมีสามสิบหกสไลด์นะฮะ นะฮะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ นะฮะใครเอาไปถ้าอ่านไม่ได้ยังไงก็ลูกหลานมีให้ช่วยอ่านให้ฟัง เป้าหมายของผมมานี้ต้องการให้ท่านถ่ายก๊อปปี้ไปให้หมอของท่านนะครับนะฮะบอกคุณหมอดำรงที่มาบรรยายเนี่ยเป็นอาจารย์หมอนะครับนะฮะเป็นอาจารย์หมอนะฮะ จบแพทย์มาตอนสองห้าศูนย์หก เกษียณราชการปีสองห้าสี่หนึ่งครับ เกษียณราชการมาปีที่สิบสามนะครับ ไม่ได้ early ด้วยนะครับเกษียณตามวาระนะครับนะฮะบอกเป็นอาจารย์หมอนะครับนะฮะเขามาพูดแล้วเขาบอกให้เอาให้ก๊อปปี้ไปแจกคุณหมอเขาด้วย เพื่อเขาจะได้ ไม่มีปัญหาไม่ต้องด่าเอานะเริ่มหมอเขาก็กินอยู่วันนี้ยาสแตติน อันนี้ตั้งแต่ผมได้รู้เรื่องนี้มานะท่านของผมนะฮะ ก็ได้เข้ามาร่วมชมรมน้ำมันมะพร้าว นะฮะมาจากอาจารย์ณรงค์ เมื่อประมาณสามปีกว่ามาแล้วนะมีสามปีกว่าแล้วที่เป็นชมรมขึ้นมานะฮะ จากมาร่วมชมรมนี่นะฮะ ครั้งแรกสุดเนี่ยมันรู้เรื่องมะพร้าวเพราะอะไรไหมเอารถยนต์ไปซ่อมที่อู่ฮะ เอารถยนต์ไปซ่อมที่อู่ช่างฮะนะช่างที่อู่เขาเอาหนังสือเรื่องน้ำมะพร้าวมาให้ผมอาจารย์ณรงค์เขียนมา มาอ่านดูเอ้ยมหัศจรรย์จริงๆดีจริงวะ นะฮะแต่กาลามสูตรอยู่หลวงพ่อปัญญามานะครับลูกศิษย์ในกุฏิไม่ใช่ก้นกุฏินะฮะ อย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆกาลามสูตรนะฮะก็ต้องมาศึกษาดูก่อน หัวใจสำคัญโรคหัวใจโรคคนไทยนี่ ตายโรค หัวใจชั่วโมงละสิบคน วันละสองร้อยคน ไม่มากนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดคูณได้สามคนจังหวัดละสามคนก็สองร้อยกว่าคนนะฮะเราตายโรคหัวใจชั่วโมงละสิบคนวันละสองร้อยคนปีละห้าหกหมื่นคนโรคมะเร็งตายวันละชั่วโมงละสิบคนนะฮะวันละสองร้อยคนนะฮะ นะฮะ เขาเรียกตายอะไรกันเนี่ยฮะตายชั่วโมงละสิบคนเนี่ยฮะเขาเรียกตายอะไรฮะ ไม่ต้องตอบมานะฮะ <laughs> นะฮะนั่นความรู้ที่ว่าวันนี้ผมเลยบอกว่าความรู้สุขภาพที่เรารู้วันนี้นะฮะให้กลับหน้ามือเป็นหลังจุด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 นะครับ จุดจุดนี้ถ้าพูดเป็นจริงๆไปก็โดนดูดหมดครับนะออกไม่ได้รายการไม่ได้อีกโอเคจากจุดนี้นะฮะว่าจะคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะจะต้องไม่มีปัญหาทุกวันปัญหามาก ฟัง เชื่อมั้งเชื่ออาจารย์ณรงค์ที่พูดมาเนี่ยฮะไม่งั้นมานั่งฟังตัวนี้ถึงเย็นนะฮะทุกคนเชื่อแล้วแต่พวกหมอเนี่ยทำไมเขาเชื่อ เนี่ยเพื่อจะได้ เรื่องดีขึ้นนะก็อันนี้มาเพื่อไปเห็นนะครับจากจุดนี้นะฮะว่าจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับนะฮะทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดนะฮะสามสิบหกมีภาษาไทยติดมานิดหน่อยมั้งครับนะครับครับต่อไปเนี่ยอันนี้คนแรกนะฮะเป็นหนังสือนะฮะ อันนี้เป็นหมอ อยู่สวีเดนนะ เอ็ม ดี พี เอช ดี นะครับ คอเลสเตอรอล myth myth นี้ความเชื่อที่งมงายความเชื่อผิดๆเกี่ยวน้ำมันเกี่ยวกับไขมันนะครับคอเลสเตอรอลนะฮะ falsy นี่ false เนี่ยคือผิดๆนะฮะไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลทำให้เกิดโรคหัวใจผิดนะครับหนังสือนี่หนาหลายร้อยหน้านะครับนะฮะนี่เคยเขียนโดยแพทย์ทั้งหมดทั้งปวงนี่ไม่ไม่ไม่ได้มาพูดเองนะครับก็ไปค้นคว้าคือไม่เชื่อไงว่ามัน too good to be true อ่ะก็เลยศึกษาดูก็ไปค้นคว้าตำราหนังสือออกมาครับอันต่อไปฮะ อันต่อไปนะครับ วันนี้คนนี้ผมก็เคยพูดไปหลายครั้งหลายหนแล้วนะฮะว่าเนี่ยนะฮะออกรายการ เอฟ เอ็ม ไปหลายทีทั้งหมดทั้งปวงในวันนี้นะครับได้ทราบข่าวคุณหมอฟ้ารัก เอฟ เอ็ม ที วี ก็มาถ่ายทั้งหมดเลยนะฮะไอ้ไฟล์ทั้งหมดนี่จะจะมีแผ่น ดี วี ดี นะครับสั่งซื้อได้นะครับไม่ได้โฆษณาขายนะครับอยากได้สั่งไปนะครับหรือทั้งหมดที่ทั้งหมดวันนี้นะจะมีออก เอฟ เอ็ม ที วี เอาไปเปิดมานะฮะอันนี้ The Cholesterol Myth นะฮะ
Lie
อ่าลายนะฮะ
คอเลสเตอรอล lie
อ่าโกหกคำโตๆเกี่ยวน้ำมันเกี่ยวคอเลสเตอรอล inflammation การอักเสบฆ่าทำให้โรคหัวใจตาย นะฮะการรักษาโรคหัวใจจริงๆคืออะไร ข้างล่างดรเดไวท์รันเดียวนะฮะ เป็นหมอผ่าตัดโรคหัวใจอยู่แอริโซนาฮะผ่าตัดหัวใจไป ห้าพัน กว่ารายครับ คนไข้ไอ้ห้าพันกว่าคนที่แกผ่าไปเนี่ยปั่นเปลี่ยนหัวใจทำบายพาสใส่บอลลูนใส่ขดลวดอะไรก็แต่นะฮะ ไม่มีรายไหนเลยว่ามันเป็นคอเลสเตอรอลที่อุดตันนะฮะไม่ใช่คอเลสเตอรอลเลยฮะ นี่หมอที่ทำผ่าตัดนะแกเลยเลิกทำผ่าตัดก็เศร้าใจบางคนจะมีมีพยาบาลคนหนึ่งเป็นสามีเป็นหมอนะครับนะฮะก็ผ่าตัดหัวใจที่ศิริราชไปเมื่อ เมื่อสี่ปีห้าปีที่แล้วมานะฮะ ก็รักษากับหมออยู่มันรู้จักกันเข้าทีนี้เลิกกิน statin นะครับเลิกกิน statin แล้วไปหาหมออีกเพราะว่าเส้นเลือดที่หัวใจมันตีบอีก สามสี่ เส้นนะฮะ จะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเส้นมันตีบๆน่าจะใส่ stent ให้ก็ไม่ได้ใส่บอลลูนก็ไม่ได้ แต่บอกเอาง่ายๆสิ่งแรกที่ทำวันนี้คือเลิกกิน statin หันมากินน้ำมะพร้าวให้เต็มที่ก็แล้วกันนะแกก็กินอยู่วันนี้ฮะ เอช ดี แอล แกขึ้นจากสี่สิบกว่าขึ้นไปเจ็ดสิบกว่าแล้วมาตอนนี้นะฮะดีอกดีใจ ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยทำไมไม่ขึ้นล่ะ วันหนึ่งแกมาที่บ้านมาเอาน้ำมะพร้าวเดินส่งแกที่รถ ข้างๆตัวมีขนมเต็มไปหมดนะ <laughs> เวลาขับรถถ้ามันหิวหิวก็กินขนมกันงแก้ง่วงนะฮะก็ที่บ้านอาหารที่โปรดอย่างหนึ่งคือไอศกรีมฮะนะครับฮะนี่ฮะถึงบอกมันทำลำบากนะฮะคนที่ไม่ทำความผิดคือพระอรหันต์ คนที่ไม่กิน trans fat เลยอะไรแต่กินไขมันที่ไม่ดีนะก็คนที่ไม่กินอะไรเลยครับนะฮะวันนี้ก็เดินสายกลางทำดีให้มากกว่ากินน้ำมะพร้าวให้มากกว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็แล้วกันถ้ามันหนีไม่พ้นนะครับ อันนี้ก็ความรู้ที่ได้จากนี่ก็อ่านหนังสือเยอะนะครับอินเทอร์เน็ตนะ เมื่อคืนนี้ก็จะนอนเช้าหน่อยนะเพราะจะได้มาวันนี้ ก็ขนาดเช้าหน่อยก็ตีสองครึ่งครับ <laughs> แล้วปลุกนาฬิกาว่าเจ็ดโมงมันนอนดึกมันนอนสนิทมันไม่ตื่นฮะตื่นมาทีแปดโมงเก้านาทีฮะก็กิกประหอดมาเมื่อเช้านี้นะครับก็อ่านหนังสือนะก็คงรู้นะฮะมหัศจรรย์น้ำมะพร้าวใน Coconut Oil Miracle นะดรบรูซไฟนะครับต่อไปฮะ Coconut Cure หนังสือมีหลายเล่มนะถ้าอ่านตัวนี้มาอ่านหมดได้ครับพลิกมาหมดนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ใช่มาคิดเอาเองนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับฮะแล้วก็อันนี้ Oil Pulling Therapy เดี๋ยวเขาดูหน่อยที่ใครยังไม่ได้ทำ Oil Pulling ไปในห้องประชุมยกมือซิฮะ
ไม่ได้ทำนะ
ใครยังไม่ได้ทำบ้างฮะ
ไม่ได้ทำครับใครบ้าง
ใครยังไม่เคยฮะ แต่ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ไม่ได้ทำนะฮะ
ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้เคยทำเลยไม่รู้จัก Oil Pulling เลย
เอา
นะ
โอเค
นั่นคงทำหมดแล้วนะทุกอย่างนะ สามกอไก่สามตัวเด็กทุกคนรู้ใช่ไหมฮะ สามกอไก่สามตัวเด็กสามกอไก่กลิ้งกรอกกลั้วสามตัวเด็กดึงดันดูดนะฮะทำให้ถูกต้องทุกวันนี้ไม่เช้าจะรีบยังไงก็ตามตื่นเช้ามานะสิ่งแรกบ้วนปากให้ก่อนนะสามสี่ครั้งเอาแบคทีเรียในปากทิ้งไปก่อน ถ้าหน้าที่หมอได้ศึกษามากินน้ำมะพร้าวนะทำยังไงน้ำมะพร้าวหลายคนทำไม่ถูกฮะ ถูกทำยังไงอ่ะตื่นเช้ามานะจะรีบไม่รีบอะไรแล้วแต่เถอะนะฮะ บ้วนปากสามสี่ครั้งแบคทีเรียในปาก หกพัน กว่าตัว บ้วนทิ้งไปก่อน แบคทีเรียน้อยลงเสร็จแล้วน้ำมะพร้าวนะฮะประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยกันสิบซีซีสิบสองซีซีสิบห้าซีซีแล้วแต่ใส่ในปากเข้าไป กลิ้งกรอกกลั้วดึงดันดูดนะให้ดีผมทำประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ไม่เช้ารีบหน่อยเอาสิบนาทีครับ ถ้าไม่รีบก็ครึ่งชั่วโมงครับนะฮะกลิ้งกรอกดึงดูดนะปากฟันสะอาดทุกอย่างมันดีทุกอย่างหมดนะฮะแล้วบ้วนทิ้งไป นะฮะ พอก่อนจากบ้าน มันรีบๆโยเกิร์ตใส่ไปหนึ่งถ้วยนะฮะโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยถ้าไม่รีบอ่ะโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยบวกกับไข่ดิบ ไข่แดงสมัยก่อนนี่ เคลียร์ไข่แดงทิ้งกินไข่ขาวเดี๋ยวนี้เคลียร์ไข่ขาวทิ้งกินไข่แดง นะเขาบอกไข่แดงนี่นะครับ ถ้ามันดิบนี่ฮะมันมีคุณค่ามหาศาลแต่ถ้าสุกเนี่ยไอ้คอเลสเตอรอลมันมีอยู่มัน damage คอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลที่ถูกเปลี่ยนรูปแล้วอาจจะไปพอกเส้นเลือดได้ฮะ มันต้องดิบฮะ ฮิปโปเครติสมีชีวิตอยู่ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว You are what you eat ทุกคนรู้คำนี้ใช่ไหมฮะอมตะวาจา สองพันห้าร้อย ปี สมัยนั้นทุกอย่างดิบหมดครับ มี Hippocrates Health Institute ที่อเมริกา ทุกอย่างต้องกินดิบทั้งสิ้นนะฮะ ทุกอย่างดิบทั้งสิ้น ถ้าสุกเมื่อไหร่มันถูกทำลายไปหมดแล้วฮะ ถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย เอนไซม์อะไรหายหมดเลยนะครับ ปกติมื้อเช้านะพอ oil pulling เสร็จแล้วนะฮะ ไข่ดิบสองฟองนะฮะ ให้ดีก็ไข่โอเมก้าด้วยก็แล้วกันนะฮะ นะฮะ เพราะโอเมก้ากับหนึ่ง สามกับหกนี่มันต้องหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งหรืออย่างมากไม่เกินหนึ่งต่อสี่ หกนี่เราได้จากอาหารทุกอย่างเรากินหมดนะ แต่สามเราถ้าไม่มี ถ้าไม่กินโอเมก้าสามเลยนะฮะ มันก็หกตกตรงไปเกินไป ก็สามไปแก้มันบ้างนะครับ ก็มีไข่ด้วย มีไข่ มีน้ำมันมะพร้าว น้ำมะพร้าวไปสองช้อนครับ ตีตีตีเสร็จแล้วก็ยกขึ้นดื่มเลย ไม่เคยได้กลิ่นเหม็นเลยฮะ เพราะมีสัมมาทิฏฐิเห็นว่าเรากินเพื่อสุขภาพ ไอ้เหม็นหอมนี่เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้นเลย นะ คนรักสุขภาพต้องไม่เหม็นครับน้ำมะพร้าว แม้รำคาญรำคาญมีคนชอบมาบรรยายจริงเลย ทำไงน้ำมะพร้าวจะไม่มีกลิ่น เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงเนี่ย นะฮะ วันนี้ขอร้องนะครับนะฮะ เพิ่งได้ความรู้ใหม่เมื่อเช้านี้อธิบดีมาบอกให้ฟัง ประเทศไทยมีปลูกน้ำมันมะพร้าว ปลูกต้นมะพร้าวกัน หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ ตันตันฮะหนึ่งจุดห้า
ตันตัน
ล้านตันนะครับ
ไม่ใช่น้ำมันนะได้ตัวมะพร้าว
นะฮะ ต้นมะพร้าวนะฮะ
ผลมะพร้าว
ผมบอกคนไทยมีประมาณหกสิบกว่าล้านคนนะครับ เอาแค่หนึ่งล้านคนฮะ กินมะพร้าววันละสองลิตรครับ
อืมอืม
เดือนละอ่า เดือนละสองลิตรครับ พอไหม มีพอไหม วันนี้นะใครไม่กิน อย่าไปชักชวนใครกินนะครับ
เดี๋ยวจะไม่พอ
มันไม่ไปพอขายฮะ ผมนี่เคยมีน้ำมะพร้าวมีที่กาชาดคนมาเอา ตอนนี้สองอาทิตย์ไม่มีฮะน้ำมันมะพร้าวสั่งไปร้อยได้มายี่สิบฮะ ฮะ แล้วขึ้นราคาแล้วเนี่ยฮะ เมื่อก่อนนี้ใครไปซื้อผมนะบอกให้รู้ล่วงหน้านะ สามร้อยไม่มีนะฮะ สี่ร้อยบาทฮะ นะฮะ ยังถูกนะ สี่ร้อยฮะ โอเค น้ำมันมะพร้าวมันขาดแคลนมากนะครับฮะ
High density
อันนี้โอเค ไปประมาณนี้ผมไม่เชื่อใครง่ายๆนะครับ การมามาสูตรนะครับ ก็นั่งศึกษาว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันป้องกันโรคหัวใจได้ยังไง เพราะจริงได้ทุกอย่างนะฮะ น้ำมะพร้าวป้องกันหัวใจก็ได้มาถึงบางอ้อที่ว่า เอช ดี แอล High Density Lipoprotein เอช ดี แอล อันนี้ไม่ใช่คอเลสเตอรอลนะครับ อันนี้ไม่ใช่คอเลสเตอรอลครับ จะเปรียบไปนะฮะ น้ำมันคอเลสเตอรอลนี่ ตับเป็นคนสร้างประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลำไส้สร้างประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วนะคอเลสเตอรอลเนี่ยร่างกายเป็นคนสร้าง